มาอยู่นะ
อืม นี่นะครับ ตู้ก็ สภาพสวยงามตามนี้ด้านหน้านี่เห็นอยู่แล้วนะครับ เรามาดูบนตู้นะฮะ ลายไม้สวย เชิงไม้เก็บ งานอังกฤษเขาเนียบจริงๆ นี่นะฮะ สวยเลยนะครับ นี่ฮะ ขอบมีคมกริบอยู่ อันนี้ด้านข้างนะครับ ลายไม้นี่ สวยงามมาก มาดูด้านหลังลำโพงนะครับ ก็ยังสวยงามเรียบร้อยดี ไม่มีริ้วรอย มากมายตรงไหนนะครับ ไม่จะมีขนมงขนแมวอะไรบ้าง อันนี้ขั้วลำโพงนะฮะ ก็จะเป็นขั้วแบบ ใส่ทั้งก้ามปูได้ใส่เปลือยได้บานาน่าไม่ได้นะ อันนี้ของ Tannoy เขา ติดตู้มาเขาเป็นอย่างนี้มาเลยนะครับ โอเค มาดูด้านข้างของข้างนี้ นี่ฮะ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง อันนี้ข้างนะครับ ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ด้านหน้าก็ยัง สีสันสวยงามไม้สวย นะครับ อันนี้ด้านบนก็สวยงามไม่แพ้คู่นู้น งานอังกฤษ สวยกริบ งานเข้าไม้สวยจริงๆ อันนี้ลายไม้ด้านข้าง เต็มๆทั้งผืนนะฮะ ก็ยังสวยงามอยู่ ไปดูด้านหลัง ด้านหลังลำโพง ก็ ไม่มีริ้วรอยใหญ่ๆใดๆนะครับ มีขนแมวบ้าง มีฝุ่นบ้างนะครับ คู่ลำโพงเหมือนเดิมนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็เหลือด้านข้างอีกด้านหนึ่ง นี่นะด้านข้างอีกด้านก็ยังสวยงาม นะครับ เดี๋ยวมาดูใส่หน้ากากแล้วเป็นไง เดี๋ยวมาดู อันนี้พอใส่หน้ากากก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ แต่ว่าโดยปกติเวลาฟังโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่กันนะ เปิดหน้าสวยกว่า นะครับ ประมาณนี้ครับผม